ทำไมมีแต่คนทิ้งหนู
Daddy ไม่ได้ทิ้งหนูนะ Daddy แค่ไปพักแป๊บเดียว แต่ Daddy จะส่งคนมาดูแลหนูด้วยแหละ
ไม่เอา
Daddy มีเรื่องจะคุยกับหนู
เรื่องอะไรคะ
หนูจะไม่โกรธใช่ไหม
โกรธเรื่องอะไรคะ
หนูต้องห้ามโกรธนะ หนูสัญญากับ Daddy ก่อนว่าหนูจะไม่โกรธ Daddy
โกรธเรื่อง
หนูพูดก่อนว่าหนูจะไม่โกรธ
แล้ว ทำไมหนูต้องโกรธแบบนี้ด้วยคะหนูไม่เคยโกรธแบบนี้อยู่แล้วนี่นะ
งั้นหนูก็สัญญามาก่อนสิว่าหนูจะไม่โกรธ
แต่นี้จะมีหม่ามี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ Daddy แค่จะบอกหนูว่า Daddy รักหนูนะ แค่นี้แหละครับ
แล้วหนูจะโกรธแบบนี้ทำไม
Daddy แค่แกล้งหนูเล่น
เอ้า
หนูรัก Daddy ไหม
หนูต้องรักแบบนี้สิคะ ว่าอย่างนี้มากๆเลย แต่นี้ไม่รู้หรอ
มากๆเหมือนกันครับ
แค่นี้เหรอคะ
ใช่ครับ ที่อยากจะบอกก็มีแค่นี้แหละครับ
หนูรักแบบนี้ที่สุดในโลกเลย รักแบบนี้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  ไม่ต้องรักแค่เพียงกับเธอทำไมต้องร้องแค่เพียงกับเธอ เพราะฉันเป็นคนธรรมดาที่เพ้อถึงเธอตลอดเวลาไม่ว่าจะนอนหรือลืมตาก็มีแต่เธอทั้งนั้น ยังไม่เคยฟังเหรอคะ
ไม่เคยครับ Daddy ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ขออะไรคะ เดี๋ยวนี้ ทำไมเดี๋ยวนี้ต้องขอหนูด้วยอ่ะ
ได้ไหมอ่ะ
ได้สิคะทำไมหรอ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
Daddy ว่า Daddy จะขอหนูไปนอนนะครับ
อ่ะ ได้ค่ะแต่นี้
Daddy ล้อเล่น
เอา
Daddy ต้องไปซ้อมต่อยอ่ะ แต่ยังไม่ไปตอนนี้อ่ะ Daddy ขี้เกียจ
งั้นก็ค่อยไปค่ะ
อยากให้หนึ่งวันมีสัก48ชั่วโมงจัง
หนูอยากให้1 วันเป็น1 เดือน เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรจริงๆเหรอคะทำไมวันนี้เดี๋ยวนี้แปลกๆค่ะ
ไม่มีอะไรครับ Daddy แค่อยากใช้เวลาอยู่กับหนูอะ Daddy ก็อยากอยู่กับหนูนาน
อยู่
ๆเผื่อในอนาคต Daddy ไม่ได้อยู่
เดี๋ยวนี้หมายความว่า
Daddy จะไปพักร้อนครับ
พักร้อนที่ไหนคะ
ไม่บอก
ทำไมมีแต่คนทิ้งหนู
Daddy ไม่ได้ทิ้งหนูนะ Daddy แค่ไปพักแป๊บเดียว แต่ Daddy จะส่งคนมาดูแลหนูด้วยแหละ
ไม่เอา เดี๋ยวนี้หนูไม่เอา
หนูต้องเชื่อฟังเขาสิ
ไม่
เพราะเขาเป็นพี่ชายหนูไง
หนูไม่เอาใครทั้ง หนูไม่เอาใครทั้งนั้นเดี๋ยวนี้
หนูไม่เอาพี่ชายหนูเหรอ
หนูไม่มีพี่ชาย
หนูมีพี่ชายครับ
หนูมีแค่พี่ชูแค่
หนูมีพี่ชายคนหนึ่ง
หนูไม่มีพี่ชาย
หนูมี
ไม่มี
หนูมีครับ
No
เดี๋ยวหนูก็ต้องได้เจอเขา
ไม่มีหนูลูกคนเดียว
หนูต้องได้เจอเขา
ไม่
หนูต้องเชื่อฟังเขา
เดี๋ยวนี้ต้องอยู่ หนูเดี๋ยวนี้ต้องอยู่กับหนูหนูไม่เอาพี่ชาย
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
แต่พี่ชายเขาก็รักหนูไม่แพ้ Daddy เลยนะ
เขาจะรักหนูได้ยังไงหนูยังไม่เคยเจอเขาเลย
เดี๋ยวหนูก็ต้องได้เจอเขาครับ
แล้วเดี๋ยวนี้รู้ได้ไงว่าเขารักหนู
ก็ Daddy ต้องไปพักร้อนแล้วเขาก็จะมาดูแลหนูแทน Daddy
ไม่มีใครรักหนูเท่าเด็กนี้ ไม่มีใครรักหนูเท่าเด็กนี้แล้ว
ลองเจอเขาก่อนไหม
ไม่ หนูไม่ได้ดื้อแต่หนูจะอยู่กับเด็กนี้
ทำไมครับ ก็เขาเป็นพี่ชายที่รัก
ไม่ เนี่ย อันนี้หนูไม่เอา
ทำไม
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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
งั้น Daddy จะลงไปว่ายน้ำแล้ว
หนูลงก่อน ไม่เอาหนูไม่เอาพี่ชายหนูไม่เอาหนูมีแค่พี่ชูแค่คนเดียว หนูไม่เอาใครทั้งนั้นหนูพี่ชายโนมามินิ่ง
หนูเอา Daddy ไหม
หนูแค่จะอยู่กับเดดดี้คนเดียว
ขึ้นมาก่อน
หนูไม่
หนูว่ายน้ำแข่งกับ Daddy ไหม ใครไปถึงฝั่งนั้นก่อนคนนั้นชนะ
แล้ว หนูจะได้อะไรคะ
หนูอยากได้อะไรล่ะครับ
หนูไม่เอาพี่ชาย
ถ้าหนูชนะ Daddy พี่ชายจะหายไป
ถ้าหนูแพ้เดี๋ยวนี้จะหายไปหนูไม่เอาด้วยหรอก
แต่พี่ชายก็จะมาดูแลหนูไง
ไม่
ทำไมอะครับ
หนูจะอยู่กับ daddy
งั้นเรามาแข่งกันดีกว่า
ไม่แข่งค่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าแข่งแล้วให้ daddy หายไปหนูไม่แข่งกับ daddy หรอก
หนูชนะดีดีจะให้หนูขออะไรก็ได้ สามข้อเอาไหม ใครไปถึงฝั่งก่อน ชนะ พร้อมไหม
ฟังหนูนะคะ
ใช่ครับ ถ้าหนูชนะดีหนูจะขออะไรกับดีก็ได้สามข้อโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวนี้นับหนึ่งสองสามแล้วหนูกระโดดนะ
ค่ะ
โอเคครับ หนึ่ง สองสาม
อ้าวเรื่องนี้ไม่มา แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มาล่ะคะ
อ้าวหนูไม่ไหว้ไปละครับหนูจะได้ชนะ daddy ไง
แต่นี้เหลี่ยม
ก็ daddy อยากให้หนูชนะ daddy เร็วหนูว่ายไปถึงฝั่งเร็วหนูจะได้ชนะ daddy
ก็ให้หนูชนะทำไมแล้วคนจะเล่นแข่งเหรอคะ
หนูชนะหนูจะได้ขออะไรก็ได้ไง
หนูไม่ขออะไรกับอันนี้เลย หนูไม่เคยขออะไรจากอันนี้เลย
ทำไมอ่ะ หนูไม่อยากได้อะไรหรอ
เดี๋ยวนี้ค่อย หนูไม่อยากได้อะไรจากแบบนี้เลย หนูขอแค่ให้เดี๋ยวนี้รักหนูแค่นั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้ก็รักหนูอยู่แล้วไงครับ อืม หนูเป็นอะไรครับ ไม่เอาอย่าคอตกสิ
ไม่รู้
หนูเป็นอะไรครับ
แดดนี
อ้าว
่
หนูชนะแล้ว
ไม่ อะเรามาถึงพร้อมกัน แดดนี่
ถึงก่อนแต่ดี
ไม่เราเสมอ
เมื่อกี้หนูถึงก่อน
ไม่อะ เดี๋ยวนี้ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้เหนื่อยมากเลยเหรอคะเดี๋ยวนี้ถึงจะต้องไปพัก
ไม่เหนื่อยครับ หนูจะไปไหนหรือเปล่า
ไปกับเดี๋ยวนี้ <gasps> ทำไมเดี๋ยวหนูต้องมีพี่ชายด้วยอ่ะ เดี๋ยวนี้หนูจริงจัง
ก็เพราะว่า
เพราะว่า
พี่ชายที่รัก
ไม่เอา
ลูกสาวที่รัก
ลูกสาวที่รักก็พอค่ะ
หนูไม่อยากมีพี่ชายหรอกครับ
ไม่อยากมีพี่ชาย
แต่พี่ชายหล่อมากเลยนะ
ไม่เกี่ยวกับหล่อไม่หล่อค่ะ
รวยด้วย
ไม่เกี่ยวกับรวยไม่รวยค่ะ
พี่ชายน่ารักนะ
เขาอยู่ที่เขาจะรักหนูหรือเปล่า เขาไม่รัก
พี่ชายโสดด้วย
ส่วนก็ลองเขาสิคะเดี๋ยวนี้
หนูไม่อยากเจอเขาหรอกครับ
ไม่
แล้วหนูจะเสียใจ
ไม่เสียใจ หนูไม่เสียใจเพราะหนูจะอยู่กับ daddy
โอเค ถ้าหนูอยากอยู่กับ daddy daddy ก็จะอยู่กับหนูครับ
เดี๋ยวนี้พูดแบบ
เราไปนอนดีกว่า
เดี๋ยวนี้พูดแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้อยากให้หนูมี
หึ
เดี๋ยวนี้อยากได้ลูกเขยเหรอคะ
No
ถ้าเดี๋ยวนี้อยากได้ลูกเขย
ไม่มีใครเป็นลูกเขยหนูได้นอกจากขนุน
ขนุน
ใช่ขนุน
ลูกเขยของ daddy ขนุน
ใช่ขนุน หนูรู้จักขนุนไหม
ขนุน เดี๋ยวนี้จะไปไหนคะ
ไป ไป
ไป
ไปไหนไป ไปไหนดีนะ
เดี๋ยวนี้โอ๊ยเดี๋ยวนี้จะไปไหน
หนูอยากไปไหนอ่ะ
อยู่กับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะไปไหนคะ
แค่นี้ไง เดี๋ยวดีก็ อยู่กับหนูอยู่นี่ไงครับ เดี๋ยวดีจะไปแล้วอ่ะ
ไปไหน
เดี๋ยวดีจะไปหาแคนดี้
เคนนี่
ใช่
น้ำมันของหนู
หืม
เคนนี่นั่นของหนู
ก็เดี๋ยวดีจะไปหาแคนดี้ ลูกสาวที่รัก
ถ้าเดี๋ยวนี้อยากได้ลูกเขยเดี๋ยวหนูจะไปหาให้
ไม่ไม่ต้องเลยหนูอยู่เฉยๆเลยนะไม่งั้นหนูจะโดนนะ
ก็เดี๋ยวนี้บอกว่าเดี๋ยวนี้จะเอาพี่ชายมาดูแลหนูเดี๋ยวนี้จะไม่อยู่
เอ้า ดีไม่ได้บอกว่าจะได้ลูกเขยสักหน่อยดีแค่จะเอาพี่ชายมาดูแลหนู
อันนี้ เดี๋ยวนี้บอกว่าพี่ชายโสดบอกหนูทำไมคะ
แต่ดีบอกเฉย
ลูกเขยที่รัก
ๆอยู่เฉยๆเลยนะ ถ้าพูดอีกทีหนูเจ็บ
ลูกเขยที่รัก หนูล้อเล่นเดี๋ยวนี้ It's just kidding
หนูพูดอีกทีหนูเจ็บแน่
ก็เดี๋ยวนี้อยาก ให้พี่ชายมาดูแลหนู
หนูไม่อยากได้พี่ชายหรอกครับ
หนูไม่เอาพี่ชาย
พี่ชายหนู เขาจะมาเยี่ยมหนูด้วยแหละ เขาบอกเขาอยากเจอหนูอะ
เนี่ย เดี๋ยวนี้ไปมีกับใครคะ
เขาเป็นลูกบุญธรรมของนาดีครับ
อ๋อหนูรู้ว่าเดี๋ยวนี้ ไปปั้นพี่ชายเอาไว้ที่อื่น
แต่ดี
เกือบแล้วเชียวหนูเกือบถูก
แต่ดีส่งเขาไว้ไปเรียนเมืองนอกครับตอนนี้เขากำลังจะบินกลับมา
ว้าวโปรไฟล์ดีซะต้อง
พี่ชายนิสัยดีมากเลยนะครับ
เรื่องของพี่ชายค่ะไม่เกี่ยวกับหนู
หนูไม่อยากเจอหรอ
อยาก
แล้วหนูจะเสียใจ
งั้นหนูไปอยู่กับป้าฝันหวาน
ไม่
ถ้าอย่างนี้ไม่ดูแลหนูหนูจะไปอยู่กับป้าฝันหวาน
ไม่ต้องไปเลย ป้าฝันหวานนิสัยไม่ดี
เอ้าเดี๋ยวนี้รู้จักว่าฝันหวานได้ยังไงคะ
ไม่รู้แต่มีคนเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเป็นป้าแก่
เดี๋ยวนี้ว่าป้าฝันหวานแบบนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้ยังไม่รู้จักป้าฝันหวานดีพอ
ก็มีคนบอกว่าเขาแก่
เขาจะเกลียดได้ยังไงคะเขายังสาวยังสวยอยู่เลย
ไม่สวยเขาแก่
สวย
เขาแก่หน้าเหี่ยวหนังตึง
เด็กนี้ถ้าเด็กนี้พูดกับป้าฝันหวานอีกทีหนูจะไม่คุยกับเด็กนี้นะคะ
โอเค ดีไม่พูดแล้วก็ได้ เขาจะเป็นป้าเป็นอะไรก็ช่างเถอะแต่ดีไม่สนใจเขาหรอก
เด็กนี้อ่ะ
คนเดียวที่ daddy สนใจคือขนมหวานครับ
เขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะเด็กนี้
แล้ว daddy ไม่ได้เลี้ยงหนูหรอ
เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงหนู
ระหว่างป้าฝันหวานกับ daddy หนูรักใครมากกว่ากันครับ
แล้วระหว่างพี่ชายกับหนูเดี๋ยวนี้รักใครมากกว่ากันคะ
ก็ต้องรักหนูสิ ไม่เห็นจะต้องคิดเลย พี่ชายเขาโตแล้วเขาดูแลตัวเองได้ ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากมาดูแลหนู
งั้นหนูเอาป้าฝันหวานมาดูแลพี่ชาย
ไม่ต้อง
เอ้า
พี่ชายเขาอยู่คนเดียวได้ครับ
แล้วพี่ชายเขาจะมาวันไหนคะ
ไม่บอก เดี๋ยวเขาก็คงมาเซอร์ไพรส์หนูเองแหละ
ไม่อยากเซอร์ไพรส์ไม่อยากเจอ
หนูไม่อยากเจอสักหน่อยหรอ
ไม่
เขาบอกว่าเขาอยากเจอหนูอะครับ
เขาเป็นใครคะทำไม เขาต้องอยากเจอหนูด้วย
เขาชอบพิมพ์มาหา daddy ว่า เขาอยากเจอขนมหวาน อยากเจอ
อยากเจอน้องเรา
น้องสาว เขาบอกว่า
ก็บอกว่า
น้องสาวที
บอกสาว่ที่รั
รัก
กเดี๋ยวนี้เอเลี่ยน ตอนนี้
หนูได้ยิน daddy ไหม
หนูได้ยินอย่างนี้แล้ว
โอเค กี้ daddy ไม่ได้ยินหนูอะ
หนูได้ยินแบบนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ
แต่มีคนมาปิดหู daddy
ปิดหูปิดตาไม่ให้ได้ยิน
ปิดหูปิดตาแต่ก็รับรู้
ว่า
ว่าหนูรัก daddy แค่ไหน หนู
อ๋อ
daddy จะไปพักแล้วนะ daddy รักหนูนะ
ตรง เดี๋ยวนี้จะมาอีกไหม
ยังไม่รู้เลย งั้น daddy บอกฝันดีหนูล่วงหน้าเลยแล้วกันครับ ครับบ๊ายบาย
อืมอ่ะ